สวัสดีครับพบกับช่องBanBan OnTour นะครับมาอัปเดตราคาข้าวเปลือกประจำวันพุธที่ 18 กันยายน 2567 กันครับพี่น้องครับก่อนอื่นก่อนที่จะรับชมคลิปนะครับก็ขอขอบคุณนะครับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะครับติดตามรับชม ราคาข้าวเปลือกที่ผมนำเสนอนี้นะครับบางท่านนะครับรับชมแล้วถามผมว่าได้ราคานี้มาจากไหน รู้จริงหรือเปล่าอันนี้ถ้าผมไม่ได้ข้อมูลมาผมไม่นำเสนอให้พี่น้องรับฟังแน่นอนครับผมได้ข้อมูลนี้ราคาข้าวเปลือกประจำวันนี้นะครับได้มาจากสมาคมโรงสีข้าวไทยครับสมาคมโรงสีข้าวไทยเนี่ยเขาจะออกราคาข้าวเปลือกประจำวันคือจะเป็นวันจันทร์นะครับวันพุธและวันศุกร์นะครับประจำสัปดาห์นะครับ3ครั้งนะครับผมต้องขอขอบคุณสมาคมโรงสีข้าวไทยนะครับที่มีรายงานราคาข้าวเปลือกประจำวันให้กับพี่น้องเกษตรกรได้รับฟังรับชมนะครับผมเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับราคาข้าวเปลือกเจ้าลดลงอย่างหนักครับพี่น้องครับตามที่สมาชิกของสมาคมโรงสีข้าวไทยนะครับในหลายจังหวัดนะครับได้ทำหนังสือร้องเรียนมายังสมาคมโรงสีข้าวไทยมีหลายโรงสีที่ได้รับความเดือดร้อนครับพี่น้องครับขาดสภาพคล่องและความคล่องตัวในการทำการค้านะครับโดยสาเหตุหลักครับพี่น้องครับเป็นเรื่องของธนาคารพาณิชย์ในความดูแลของกระทรวงการคลังครับได้มีมาตรการลดหรือระงับการให้เบิกเงินกู้เพื่อให้หมุนเวียนนะครับในการดำเนินกิจการอีกทั้งยังเข้มงวดในการควบคุมการดำเนินการธุรกิจโรงสีซึ่งไม่สอดคล้องกับการดำเนินการกิจการในสถานการณ์ปัจจุบันครับพี่น้องครับ เป็นเหตุให้ผู้ประกอบการโรงสีบางส่วนเริ่มขาดสภาพคล่องเนื่องจากต้องการบริหารจัดการเงินที่มีจำนวนจำกัดและต้องเร่งทำการรอบค้าขายข้าวเพื่อนำเงินกลับมาให้ทันนะครับในรอบการซื้อข้าวเปลือกของเกษตรกรซึ่งทางสมาคมโรงสีข้าวไทยเกรงว่าจะกระทบต่อเนื่องเป็นลูกโซ่นะครับดังนั้นนะครับสมาคมขอความช่วยเหลือในประเด็นความเดือดร้อนของสมาชิกสมาคมโรงสีข้าวไทย 1. ต้องการให้ธนาคารพาณิชย์ที่ปล่อยสินเชื่อให้กับกลุ่มโรงสีโดยใช้มาตรการควบคุมการปล่อยสินเชื่อให้มีความยืดหยุ่นคล่องตัวในทางด้านการค้าและเป็นธรรม 2. ต้องการให้ธนาคารพาณิชย์ปล่อยสินเชื่อให้กับกลุ่มโรงสีโดยยึดหลักมูลค่าทรัพย์สินที่มีเป็นหลักประกันนะครับที่ให้ไว้กับธนาคารพาณิชย์ อย่างไรก็ดีทางสมาคมจึงได้ทำหนังสือและนัดหมายพบปะเพื่อให้ข้อมูลและต้องการให้หน่วยงานรัฐเข้ามาแก้ไขปัญหาดังกล่าวต่อไปครับพี่น้องครับ ครับทางสมาคมโรงสีข้าวไทยนะครับได้ทำหนังสือถึงนายกรัฐมนตรีนะครับเรื่องปัญหาผลกระทบของผู้ประกอบการโรงสีต่อมาตรการของธนาคารพาณิชย์นะครับเพื่อให้ปล่อยสินเชื่อเงินกู้นะครับให้กับผู้ประกอบการโรงสีข้าวนะครับเพื่อที่จะมารับซื้อข้าวเปลือกของพี่น้องเกษตรกรของเราครับพี่น้องครับ ผู้ประกอบการโรงสีพร้อมให้การยืนยันว่าผู้ประกอบการแม้จะมีบางช่วงที่ขาดสภาพคล่องครับพี่น้องครับ แต่ฝากถึงชาวนาพี่น้องเกษตรกรของเราครับ ให้ความเชื่อมั่นและมั่นใจได้ว่าโรงสีจะไม่หยุดการรับซื้อจะบริหารจัดการเพื่อให้ความสามารถการรับซื้อข้าวจากพี่น้องชาวนาครับได้อย่างปกติแน่นอนครับพี่น้องครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องBanBan OnTour ด้วยครับ ครับก็มาดูข้อมูลราคาข้าวเปลือกประจำวันครับพี่น้องครับ ราคาตลาดกลางนะครับข้าวเปลือกหอมมะลิ105นะครับคุณภาพข้าวต้นนะครับ35 กรัมครับพี่น้องครับโรงสีขนาดใหญ่ของภาคอีสานบ้านเราครับท่าข้าวธกสอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นรับซื้อตันละ 16,500 บาทต่อตัน โรงสีราศีพาณิชย์ศรีสะเกษอำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษรับซื้อตันละ 17,000 บาทต่อตัน โรงสีไฟไทยเจริญวัฒนาอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญรับซื้อตันละ 17,916 บาทต่อตัน โรงสีกิจทวียโสธรอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรรับซื้อตันละ 15,600 บาทต่อตัน โรงสีสหพัฒนาอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์รับซื้อตันละ 17,000 บาทต่อตัน โรงสีสหกรณ์การเกษตรสุวรรณภูมิอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดรับซื้อตันละ 16,400 บาทต่อตันครับก็มาดูราคาข้าวเปลือกเจ้านะครับ ความชื้นที่ 15% ครับความชื้นที่ 15% ครับพี่น้องครับรับซื้อนะครับตันละ 10,200 บาทถึง 11,300 บาทต่อตันขณะนี้นะครับ แต่ทีนี้ผมจะมาแจ้งราคาความชื้นที่ 25% นะครับ ก็รับซื้อในราคาที่ลดลงมากครับพี่น้องครับ ข้าวเปลือกเจ้านะครับลดลงทุกวันครับพี่น้องครับ ความชื้นที่ 25% นะครับ กรุงเทพมหานครรับซื้อตันละ 8,900 บาทถึง 9,300 บาทต่อตัน จังหวัดกาญจนบุรีรับซื้อตันละ 9,300 บาทถึง 9,700 บาทต่อตัน จังหวัดฉะเชิงเทราครับรับซื้อตันละ 9,000 ถึง 9,400 บาทต่อตัน จังหวัดชัยนาทรับซื้อตันละ 9,600 บาทถึง 10,000 บาทต่อตัน จังหวัดนครนายกรับซื้อตันละ 9,100 บาทถึง 9,500 บาทต่อตัน จังหวัดนนทบุรีรับซื้อตันละ 9,300 บาทถึง 9,700 บาทต่อตัน จังหวัดนครปฐมรับซื้อตันละ 9,300 บาทถึง 9,700 บาทต่อตัน จังหวัดปทุมธานีรับซื้อตันละ 9,000 ถึง 9,400 บาทต่อตัน จังหวัดเพชรบุรีรับซื้อตันละ 9,300 บาทถึง 9,700 บาทต่อตัน จังหวัดลพบุรีรับซื้อตันละ 9,200 บาทถึง 9,600 บาทต่อตัน จังหวัดสิงห์บุรีรับซื้อตันละ 9,500 บาทถึง 9,900 บาทต่อตัน จังหวัดสุพรรณบุรีรับซื้อตันละ 9,000 ถึง 9,400 บาทต่อตัน จังหวัดพระนครศรีอยุธยารับซื้อตันละ 8,800 บาทถึง 9,200 บาทต่อตัน จังหวัดราชบุรีรับซื้อตันละ 9,300 บาทถึง 9,700 บาทต่อตัน จังหวัดกำแพงเพชรรับซื้อตันละ 9,100 บาทถึง 9,500 บาทต่อตัน จังหวัดพิจิตรรับซื้อตันละ 9,300 บาทถึง 9,700 บาทต่อตัน จังหวัดนครสวรรค์รับซื้อตันละ 9,300 บาทถึง 9,700 บาทต่อตัน จังหวัดพิษณุโลกรับซื้อตันละ 9,300 บาทถึง 9,700 บาทต่อตัน จังหวัดเพชรบูรณ์รับซื้อตันละ 8,900 บาทถึง 9,300 บาทต่อตัน จังหวัดอุตรดิตถ์รับซื้อตันละ 9,300 บาทถึง 9,700 บาทต่อตัน จังหวัดนครศรีธรรมราชรับซื้อตันละ 9,500 บาทถึง 9,900 บาทต่อตัน ครับก็มาดูราคาข้าวเปลือกของปทุมนะครับ วันนี้ก็ปรับลดลงครับ1จังหวัดครับพี่น้องครับ ความชื้นที่ 15% นะครับกรุงเทพมหานครรับซื้อตันละ 15,000 ถึง 15,500 บาทต่อตัน จังหวัดชัยนาทรับซื้อตันละ 15,800 บาทถึง 16,300 บาทต่อตัน จังหวัดสิงห์บุรีนะครับปรับลดลงครับวันนี้ครับรับซื้อตันละ 14,500 บาทถึง 15,300 บาทต่อตันครับก็มาดูราคาข้าวเปลือกหอมมะลิกันบ้างครับราคาพุ่งอย่างต่อเนื่องครับความชื้นที่ 15% นะครับบางจังหวัดก็รับซื้อคุณภาพข้าวต้นนะครับ35 กรัม บางจังหวัดก็คุณภาพข้าวต้นก็ 42 กรัมครับพี่น้องครับจังหวัดบุรีรัมย์รับซื้อตันละ 16,500 บาทถึง 17,100 บาทต่อตัน จังหวัดนครราชสีมารับซื้อตันละ 16,700 บาทถึง 17,200 บาทต่อตัน จังหวัดร้อยเอ็ดรับซื้อตันละ 16,500 บาทถึง 17,000 บาทต่อตัน จังหวัดขอนแก่นรับซื้อตันละ 16,200 บาทถึง 17,500 บาทต่อตัน จังหวัดยโสธรรับซื้อตันละ 16,000 บาทถึง 17,000 บาทต่อตัน จังหวัดอุดรธานีรับซื้อตันละ 15,500 บาทถึง 16,800 บาทต่อตัน จังหวัดอุบลราชธานีรับซื้อตันละ 16,000 บาทถึง 16,500 บาทต่อตัน จังหวัดศรีสะเกษรับซื้อตันละ 16,000 บาทถึง 17,000 บาทต่อตัน จังหวัดสุรินทร์รับซื้อตันละ 17,000 บาทต่อตันครับก็มาดูราคาข้าวเปลือกเหนียวกข6กันบ้างครับความชื้นที่ 15% ครับพี่น้องครับจังหวัดขอนแก่นรับซื้อตันละ 13,000 บาทถึง 13,600 บาทต่อตัน จังหวัดอุดรธานีรับซื้อตันละ 12,800 บาทถึง 13,300 บาทต่อตันครับก็มาดูรายการสุดท้ายนะครับข้าวเปลือกเหนียวนะครับความชื้นที่ 15% นะครับจังหวัดเชียงใหม่สันป่าตองนะครับรับซื้อราคาที่สูงเช่นกันครับรับซื้อตันละ 15,000 บาทถึง 16,000 บาทต่อตัน จังหวัดอุดรธานีนะครับใหม่คละนะครับรับซื้อตันละ 11,500 บาทถึง 12,000 บาทต่อตันครับก็ช่วงนี้นะครับราคาข้าวเปลือกเจ้านะครับปรับลดลงทุกวันครับพี่น้องครับต่อจากนี้นะครับอีก 2 เดือนข้างหน้านะครับจะมีข้าวใหม่เข้ามาแล้วนะครับ พี่น้องเกษตรกรก็จะเก็บเกี่ยวข้าวใหม่แล้วนะครับต้องดูว่าราคาข้าวเปลือกต่อจากนี้ไปนะครับจะปรับลดลงหรือจะปรับขึ้นนะครับต้องรอติดตามชมต่อไปครับพี่น้องครับผมขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านทั่วประเทศไทยนะครับสู้ๆไปด้วยกันครับพี่น้องครับรับชมคลิปนี้แล้วฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องBanBan OnTour ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ